ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ กระบอกแรกครับ บอกแรกเป็นปืนศูนย์ครับ ปืนศูนย์ไม้ชิงชันครับ ไม้ชิงชันรางชิงชันครับ เป็นปีกค้างคาว50 เซนครับ ไส้เป็นมะค่าแต้ครับ รางชิงชัน ท้ายชิงชันครับ นี่ลายสวยครับ ฝั่งครับ ไม้ชิงชันก็เริ่มต้นที่ 7,500ครับ รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ แถมยางแถมลูกดอก สายพี กระบอกล็อกออโต้ครับ ชิงชันครับแกะเช็คเกอร์ครับ ท้ายไม่ใหญ่มากครับ เล็กครับ ตัวนี้เป็นประดู่ครับ ประดู่ปืนศูนย์ไกระคังนะครับ เซฟข้าง ไม้ประดู่ทั้งลำครับ ไส้ก็มะค่าแต้ครับ ตัวนี้ชุดแต่งปีกครับ ลูกค้าส่งมาเองครับ ประดู่ครับ ประดู่ราคาก็จะ 5,500ครับ รวมส่ง อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็ประดู่ครับ ปืนศูนย์ครับ ไกระคังครับ 5,500ครับ แกะกระโจมมือเพิ่มข้างละ200ครับ เป็น 5,900ครับกระบอกนี้ ฝั่งครับ ทำสีด้านครับ ใส่ก็มะค่าแต้ ตัวนี้รางไม้ครับ รางไม้ฝังทองเหลืองครับ กำคอรางไม้ ไม้ประดู่ครับทำสีเงา รางทองเหลืองก็จะ 4,000 รวมส่งครับ ฝั่งครับ 4,000 รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิง ตัวนี้ก็กำคอครับ กำคอไม้ประดู่ ติดกำพีหน่อยครับ รางฝังทองเหลืองครับ มันก็ขันให้4ตัวนะครับ ปีก50เซนครับค้างคาว 4,000 รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็กำคอราง RA4 ครับ ปีกค้างคาว50เซน กำคอรางมีเนียม 3,500 ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ แกะแจ็คเกอร์ให้ด้วยครับ ตัวนี้ครับ ราง RA4 ครับ เซฟข้างครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอก50เซนครับ นี่ก็ 3,900 ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ เพิ่มชุดโรลเลอร์อีก400ครับ ตัวนี้เป็นมือสอดครับ มือสอด รางธรรมดาครับปีก50เซนครับ นี่ก็ 3,500 รวมส่งครับ ดูแดงๆครับ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยก็สั่งทำได้ครับเบอร์โทร ID ไลน์ก็ 0870303409 ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ